สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่แปดนะฮะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ ด้านหน้าคือแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ และด้านหน้าอีกฝั่งนั่นคือเกาะเมืองนะครับ ตอนนี้ผมอยู่วัดกษัตราธิราชนะฮะ นี่ดูหลังกำแพงนะฮะ หลังกำแพงกับหน้ากำแพงนี่มันเหมือนอยู่คนละโลกเลยนะฮะ น้ำสามเมตรนะฮะ ต้องนับถือนะเจ้าอาวาสนะฮะ หลวงพ่อสุชาตินะฮะท่านเจ้าคุณนะฮะ วัดสัตตาธิราชเนี่ยโอ้โหกันน้ำได้เด็ดขาดจริงๆฮะเนี่ย แห้งเลยข้างในนะฮะ แห้งแกกเลยเหมือนก็ไม่มีอะไรเลย นะฮะศาลาการประเรียนเอ่ย โบสถ์วิหาร โบราณสถานนี่ไม่เสียหายเลยนะฮะเนี่ยแห้งเกกเลย นะครับ ผมจะลงมานะฮะ เมื่อกี้ปีนขึ้นข้างบน กำแพงเนี่ยเนี่ยเนี่ยสามเมตรได้พี่ <laughs> โอ้โหสุดยอดจริงๆนับถือนะฮะท่านเจ้าคุณสุชาติเนี่ย เจ้าอาวาสเนี่ยวัดกษัตราธิราช ดูดิฮะ การน้ำแห้งแอกเลย นะครับ ไม่มีเลยน้ำเข้าไม่ได้เลย โบสถ์ วิหาร นะครับ พระปาง ครับ นักท่องเที่ยวจะมาทำบุญไหว้พระ มาได้นะครับ ถนนหนทางยังมาได้นะครับ น้ำไม่ท่วม แต่น้ำในคลองในแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสักเยอะนั่นเอง น้ำไม่ท่วมเลย สบายมากนะฮะ วัดสัตตาธิราช ท่านเจ้าคุณสุชาติ เอาอยู่ มาได้เลยนะมาไหว้พระ ขอพรทำบุญ ได้สบายเลยนะครับ มาได้ครับอยุธยาวัดกษัตราธิราช กันน้ำได้ ถ้าชอบกดไลค์ให้ด้วยนะครับกดแชร์นะครับและก็กด Subscribe นะฮะติดตามให้ด้วยนะครับ จะทำ YouTube สนุกๆให้ดูเรื่อยๆ ขอบคุณนะครับ